มาเด้อแฟนคลับเอ้ยกินข้าวนำกันเด้อ
ครับ
ตำบักแตงแซ่บๆทุกคน
บรรยากาศ
ทุกสีผิว กินได้บ่ละตำบักแตง
พ่อกับแม่ครับอ้ายไปนอนวัดนะ
บ่ปากโหก็บอกว่าตุ้มน้ำกลับมาบ่นี้
นี่เด้คนนึงก็เลย
ตุ้มน้ำกลับมา
สี่คนนะวันนี้เนี่ย เมียวเมียว
เว้ยตัวหลาย
บอก เมียวเมียวมันมานะ
หลายมันของมาก
ครับมีขามหวานครับจักบาทละแม่ครับนี่ถุงครับ
3 บาท
20 บาทครับ
มันที่มึงมันหวานเลยเหรอ
บักเมาเลยแม่ถุงนี้ดิ
10 บาท
10 บาทเขียบดิ
50 บาท2 โล
50 บาท2 กิโลครับ อู้เขียบนังแบบตาตีตี อันนี้ต้มหมักน้ำแมงครับสดๆไผ่จากแก้ว
ครับจังหวัด
แล้วก็แม่ ตำป่น
อันนี้ครับ ป่นกับบักข้อ
กินป่นก็พอครับแม่ว่าแซ่บอันนี้ข้อจักบาท
แซ่บ ข้อ 10 บาท
ถุงละ 10 บาท 10 บาทครับ
ป่นกับบักข้อ
อันนี้เดี๋ยวพอยุ่งกลาง ลาบปลายัง
เอาปลาดุก
ลาบปลาดุกแบบ
ใส่บักม่วง
ใส่บักม่วงครับย่างมากแล้วก็มาลาบ
ย่างมาแล้วมันปัก
ป่นปลายังนี่มีคิวแมงดาอยู่นี่
ป่นปลาดุกบ่
ป่นปลาดุกครับบ่ใส่แมงดาครับ
ธรรมชาติ ใช้กับบักข้อโอ้ยถือกันครับ
แล้วก็มีมะเขือคืนมะแข้งขมครับมะเขือเหลืองแล้วมะแข้งเขือพวง มันหอนครับ อันนี้อ่อมหนูตอนเช้าลืมมาฟังครับ อ่อมหนูครับแม่อ่อมหนูตอนเช้า แล้วก็มีตำบักแตง ใส่บักกอกใส่บักนาวแล้วกันมีปิ้งหมูหวานปิ้งปลาหมึกแห้ง ไข่ต้ม ให้กินอย่างดีหลายอย่างคน
กินลงไป
สดตำบักแตงก่อนครับ
แกงอ่อนครับไม่ชอบ
เนี่ย
มันบ่หอมบ่พอ
แบบมันไม่ใช่ของหลาย
แกงอ่อนนะ แกงกระเพาะแกงนั้น
โอ้ยุ่นทำมาใส่เลยจนผมก็เจ้า
หาเขามีแต่
เจ้ากินน้ำไม้แก่
แล้วก็เขามีแต่กันไว้
คนเขาเจ้าเฮ็ดงานเหรอ
ตำแกงคือแซ่บแล้ว ครับมีปลาหมึกแห้งครับไปที่ฮื้อ
ข้อหวาน
ไม่ใช่เห็นแน่นเลย
แซ่บ
พวกเก็บแค่ ไม่กินเขาเลย
ตำแกง ก็ปิ้งหมึกแห้ง
พ่อที่สูตรพ่อพัน
ชื่อมันแซ่บ ไม่ได้เชื่ออีก แล้วก็ปนลวกปนจ้าบจ้ะ
พ่อผมพ่อเตี้ย พ่อผมพ่อเตี้ยเลย
บอกยังขอครับคน
พอดีมันหวาน
มาลองมึงไงพ่อ
ต้องงามมาตายละ
ได้กินติดใจแล้วเนาะ
บอกไหมบอกชิมไหม
จ้ะ แม่มาแซ่บ
ออกดังเริ่มยานขึ้นมา นะครับ มาขอป่น ขอให้แฝดพอ
ได้บุกว่าแล้ว
หากินยากเด้อ
ชื่อปนกันนะบ่
ต้นมันอยากเบิดเลย
การบ้าน
ป่นปลาดุกแซ่บแล้วแม่เจ้า
แซ่บ
แล้วก็ไม่ดีปากด้วย
ต้องพื้นบ้านเนาะ
เพราะว่าใครก็ไม่ดีปาก
เขาบอกพ่อพักเลย แฟนคลับมาถึงเด้
แบบ
จ้ะ
ป่นก็บอกว่า เข้ากันอยู่ครับแซ่บมาก
อาหารบ้านนอกเนาะ
ดึงข้อ
เดี๋ยวเลยพอคนแม่งครับ
อาหารถูกๆมีคนอีสานรุ่นเก่าๆแล้วมีหยังกินกับป่นปลาเป็นข้อคือเขาสิกลับ
แนวนี้
ครับต้มมะงามหวานบางก่อน น้ำเต้านะครับ
ลูกไข่ผมว่ามีแห้งนี่นอนบ่หลับ เก็บท้อง ท้องห้อง
มันแงด้วย
ท้องห้อง
อันนี้เอิ้นก็เอิ้นลาบปลาดุกนะครับ ใส่บักม่วง
กินข้าวคายสั้นก่อย ก่อยต่ำเครื่องม่วง
เกิดไปแล้วมั้ง ปิ้งสุกแล้วก็ฟัก
ก็เขาสิต่ำเครื่องม่วง
แม่นมาก
นวด มันลาบ ก้อยอีกแล้ว ก้อยแบบขี้กระปอม เดียวกันนะ ใช้หอมแบบเดียวกันนะครับขัวพริกขัว ใส่สะระแหน่
จับได้คลิปสุดแล้วนะ ไข่ติดเปียกเลยแม่
สุกปะ
ต้องไปแช่น้ำเย็นเลยติดเปียก
ใครไหม นอนลงแมวมันบอกอยู่ไกลๆอยู่
ไอ้แมว โอ้ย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 
เสียงมันบอกกันอยู่ไกลๆอย่างนี้นะ
แล้วแล้ว บ่กล้ามาเอา
มันเหงาะมันกำลังนอน
พอพอพอนั่นลง อ่ะ เราอีกอ่ะ ขันพวก ด้วยกันแบบ
อยากจะมาเมื่อไหร่แล้วแม่
นะ
อ้าวอาทิตย์
อ่านมันนอนอยู่ มันไข่มันอยากรู้มันติดไข่ จักมันไข่เนี่ย
แต่ว่าเท่าเพีย มันไข่ไงกว่า
ไปตรวจมันเรื่องไข่เนี่ยหมดแล้ว
แล้วก็ ต้ม ปอกบักโดนได้ยังไงเปียกมันติดไข่ ตำบักแตงต้องกินกับไข่ต้มสุดยอด
แต่แม่ตำผู้เดียวแม่จะใส่ผงชูรสหน่อยกว่านี้ น้อยเลย
พอสั่งพอใส่หลายคนอยู่
ไอ้ผงชูรสหน่อยๆก็นี่มันจะเผ็ดจ้า หอมหมกแตง แม่เขียวว่าตำ
อืม บัตรอยู่หั่น เอาของบัตรมา
มันทอนแพงกว่า
บัตร ฮะ
เงินทอนผู้ใดวะข้างทอน
บัตรหน้าที่ มันชื่อเท่าบาทมันอร่อย
เป็นเงินละ
น่าจะแซ่บถ้ามาชิมหมูหวานอยู่กัน ครับ หมูหวานกินยามใดก็แซ่บยามนั้น
ท่านครับลงมา น้ำจะกินเขาต้องไปเปิดเบิ่ง <laughs> บอกว่าจะกินอิหยัง มันกินแซ่บ
ครับออมหนูตอนเช้า
โอ้ยความมาปนกับบักกอกแซ่บแล้ว
อืม
ถ้าติดเฮ็ดง่ายๆแต่ว่าต้องมีบักม่วงด้วยนะ บักม่วงมีกับบ่มีเลยบักม่วงดิบ
โอ้มีสมอง ตลาดสด
ตกตลาดป้าตัวนึง ย่างสุกๆแล้ว
ค่อย
อืม
ตำใส่บักม่วง ม่วงหายากเลยเหรอ
ตลาดเบิด
เก็บผักเก็บมาเราลวกกินกับก็ได้
อืม
บีบลงรถแล้วว่ะ
เลี้ยงบักข้อบ่มีดอกในเมี่ยง
อืม
ทางบ้านนอกคืออยู่
เอาล่ะ
เอาหวาน
แล้วหมดแล้ว
หากินบ่ได้แล้วบักข้อ
คนกับบักขวาเข้ากันสดๆมือ มันจะลื่นคอแซ่บมาก
บักม่วง บักม่วงในเมี่ยงบ่อึดนั่น บ่มี
จนยึดเลย
โชคอนันต์ ขายในเมือง บ่อึดนำตลาดสดหลายม่วงดิบ ขายคนนักเรียน
กูไปต้มนี่
ขายนักเรียนคนก็กินเมี่ยง ขายดีกว่าบ้านนอก
คือมันว่างไปมาก่อนแฟนผม
ลองแล้ว จากอีหลี
ผมบ่
อืม
บ่มีสิบ่
สมชื่อล่ะ
สมชื่อครับว่า
ลองเบิ่งแหน่มันเบิดให้เบิด หงายหลังโลด
ผมแซ่บ
แกงขมครับกินเบิร์ดเคียเลย
ผมแซ่บ แก้โรคเบาหวาน
ว้า
ขมครับ
ลองเบิ่งเถอะ
ผมแซ่บเนาะ
ผมเป็นยาครับ
กิน ในกินมื้อละ 12หน่วย
พูดเอา
บ่เข้ากันกับลาบแมงครับ
คนเป็นโรคเบาหวาน เข้ากันเบิด
ปลาดุก โอ้ย
นับถึงมือละ12หน่วยนะ
มันจะเป็นยาวมาก
อืม นั่นมื้อเช้า ก่อนกินข้าว
บอกว่ามันต้องเบาหวานนะเรื่องต้นนี้ตายเลย
แต่ก็บ่ต้องเขาบอก
ลาบปลาดุก
แก้โรคเบาหวานความดัน เบาหวานผิดปกติ กินมื้อละ12หน่วย ก่อนข้าว กินข้าว นี่แม่นกมันเรื่องมากินซุมื้อซุมื้อ ไม่อ่อนซับกินเลย มันเป็นเพลี้ยลง
มันก็มีกระดูก หมูหวานกับตำบักแตงครับ แซ่บเข้ากัน เนี่ยไข่กรอบแล้ว
โอ้ย
เอาเงินพอแล้ว
คือจะมาทำเสียงก็ได้
พออิ่มแล้วกินเสียบแล้ว
มันเละเลย
กินมาเละๆก่อนบ่แม่จั่งบ่เสีย
เละก็มีหนอนน้อยนั่น
นี่เด้อ
โอ้ยแม่ของข่อย ตาบ่เห็นซื่อๆ บ่เนาะ
มันเน่าบ่
เก็บผู้ใดคือสิมีหนอน
บ่เกี่ยว เขาบ่ได้ฉีดยา บ่เกี่ยวธรรมชาติ
บ่ ร้อนแสบ
เออ เอาแล้วกิน นี่เด้อ หมูทับมั้ง
ครับ ครับ ได้สม ของมัน
ครับ
ทุกคนส่งมาหน่อยแน่ เขาฉีดยาไม่หน่อย
หมูหอมหอม นี่ครับ เนี่ย จับหมูหวาน
อยากรู้
แล้วก็นอนอย่างเดียว
มันพ่ออ่านไม่กิน มันสองมาทำหาหมูหวาน พอไปหน้าเขาขึ้นมามันกินได้
ว่ายุงหลายมื้อนี้
กัดหมาของ
คุณมาตก
ยุงเยอะ แซ่บเข้ากันเลยคือ แตงต้มไข่ ต้มเป็นอย่างมะตูมมันคัก
ตั้งครับมันเป็นจริงๆ เนี่ย ก็ต้องพกเป็นโคมไปเลย ต้องเอาละ คือทำงานของเพื่อผู้กัน
แกงยายตึงแซ่บมากครับมื้อนี้ มีหมกออกไข่น้อยๆอยู่ หมูหวานพร้อม
มีวันเป็นคน
โอ้มาแล้วครับผม
ลงทับมั้ง
มันเขียบกันธรรมดา
กินมันเบิดเดียวมา
เกี่ยวกับหนังมาฟัง
อืม
หนังมันรวมหนังมันออกเลยเสียวมันออกเลย เขียวธรรมดาครับเขียวบ้านๆ เขียวเพื่อเขา
แต่ว่าบ่เน่าเด้อ
เละถึกทับก็คือ
เอาตัวคุณกินมะขามหวาน ก็กินบ่ กินเสียบแล้วก็ต้องกิน
ที่มะเขือเหลืองอะไร สำหรับปลาดุก
อันนี้เฮ็ดมันสิแซ่บอยู่เขาเฮ็ดแม่บ่มัก เฮ็ดหวานโพด
ก็กินอยู่ลาบปลาดุก
เฮ็ดบ่นัว
เดี๋ยวตำใส่หอม หอมแดงแล้วก็มะม่วง ใส่สะระแหน่นำ ครับครับ ลาบปลาดุก
มาหนังกระบอกเดียวเป็นก็ได้
เนาะ ท้องแล้ว ก็สิว่าขี้ที่
เป็นเบาหวานปะ
ป้าป้าออกไป โอ้เช้ามาเป็นเมื่อยๆสั่นๆแม่ป้า กินหวานลงก็เซาน้องเป็นเบาหวานคักแท้เนาะ อืม
กาแฟ กาแฟลง
เซาคักเนาะ กินกาแฟแล้วก็บ่เซา กินหวานจั่งเซา
ให้แก้วอะแกะกินเลยครับเจาะเลย เอาแม่ใครนะจงไปให้
เนาะ
ต้มยังมีสารอาหารหลาย
พี่ หนู
กินออมหนูครับ
อ้อมหนูก็สารอาหารเนี่ย
สัตว์ป่า
นอนลงลูกนอนลง
มันกินบ่นี่ปลาหมึกเนี่ย
เนี่ย
บ่กินหยังลูกเจ้าก็
มันใส่ให้หมด มันใส่บ่
ต้องห้อง
โอ้ยเฉยตุย เฉยตุยว่าปั่นหมากัน
กินก็กินหัวอาหาร
ไม่สนใจเลยหมูหวานนี่ดิ
เลิก
สนใจบ่เนี่ย สนใจบ่
ๆเราก็กินของแล้ว
เนื้อเสียวอยู่นี่ ว่าบ่กินกินดอกท่าน ไอ้บอกว่าบ่กินนะ กลับมาครับ ตำบักแตง
ต้มไข่ปิ้งหมูหมึกปิ้งหมูหวานโอกันครับครับ สุดยอด มันหอนต่ำ
หัวมัน เขาปั่น
ปิ้งของแซ่บแม่หวาน แต่ยังมั่งอยู่มันไปทอดได้
เมื่อวานทอดที่ทอดก็ทอด
ทำไมเนี่ย
ทำไปซุปน้ำมันอยู่
ไปกินข้างในเนาะแซ่บเลยเนาะ
เอาปลาหมึกอีก จอม จอมมันเข้าปั้น แห้งแห้ง ไอ้เก๋อยู่
ทุกวันทำไมกินเขาหลายคน ไม่อยากนกนกคนนี้
เดี๋ยวออกกำลังกาย เรื่อง ลดความอ้วน
เฮ้ยแล้วคนอ้วนอยู่ไหนล่ะ
เป็นเยอะ ขนาดวันศุกร์อยู่
เนอะ มันก็ถูกไง
สุกครับนะ
อืม
สุดท้ายด้วยบักเขียบ หวาน หวานเล็บ เขาเลยสบายเลย เป็นมะขามหวานแม่มาก แช่เย็นแห้งแสบเลย เย็น นี่ขอไปเลย เขียบครับ นี่เครื่องยังขึ้น
เห็นพอยางเนาะ
หมูเทียงที่รี่ขึ้น นักเลงตอกปั้น
ไปบ้านไปหาหมออยู่เด้อ
จะได้ พอห้องแอแอ
สกปรก
แต่จากที่ไหน
มันเคย
นอนยุก
มันเบาห้อง มันบ่มีแห้ง มันจะกอดแอวเขามันก็ตายไปที่เนี่ย
โสะเลย
มันโซ่เอ๋อ ไม่รู้กอดข้างๆเนาะแลบลิ้นกันลาด เอาไว้ซื้อแม่ไปจมกันอ่อนเอแล้วลงมาใส่แองน้ำเห็นแองน้ำโดดที่ลุยใส่เลย
โอ้ยยุ่งยุ่ง
ตนมังกร
น่า
บนแม่เนี่ยมันตายเลยเด้อไม่มีใครดูแลเนี่ย เปล่าออกมาตบหัว
โอ้ยยุ่งยุ่ง
ขนาดเอาไว้ในแอ่งน้ำมันก่อขอบแอ่งน้ำมาอยู่เลยเด้มันเมื่อยครับ สุดลงเลย แม่เลยจม ขาเอาน้ำโพกหัวโพกหัว
หัวใจบ้ายตาย
กลางคืน จะบ่มีทางเลย
มันบ่ตายง่ายปานนั้น
นี่หางกัน หัวใจเต้นก็ถือว่าเป็นปกติ
มันบ่ตายง่ายปานนั้นดอกคำหลา
ตอนอีเลย
มันตายง่ายปานนั้น
ไผหยอกกันวะ
พูดว่าอุ้งล่าน้ำตาไหลออกเห็นบ่น่ะ
เราปั้นบ่หยอกกันกับใหญ่คมอยู่นี่
มันบ่ตายง่ายปานนั้นเด้อ
ไม่ไอ้แล้วนี่ผมพาไปเล่าผู้อื่นบ่
เดี๋ยวห้อง
เออ
โอ้ยแหวได้บัด
อืมเอามาอชอ
เอาได้บัด
มาอชอ
เอาได้บัดเนี่ย
โอ้
เอาได้บัดเนี่ยเอาได้บัดเนี่ย
ย เพื่อนใหญ่เฮาหยอกเพิ่นไอ้หำลำลำปั้น หำลำลำปั้น นี่หนังนี่ไอ้หนังนี่การหนามันหมดเลยนี่เอ้า เอ้าหนังว่ะ อืม แมงทับกันหลักการหามันหมดเลยแมงทับเลย
อืม มันมีแห้ง เมื่อยห้องจอดจอด
พี่บักเมามีไผกินให้เบิ่งเลยพี่ ปั้นนี่กินให้เบิ่งลูก
สนใจ
โอ้ย อืม
ขนมเจ้าอยู่หลังตู้มันกันแทงออกมามันกันนะ
อ๋อก็ไปกินนั่นแล้ว
กินมาแล้ว
ขนมปั้นเด้อนั่นน่ะ นู่นไอ้ตัวด้วงปั้น อืม
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ลูกชายหลาม
เอาอายปักช่วง
อืม อืมเฮ้ย
บางอาปักช่วง
ของอีปั้นเด้อนั่นน่ะของอีปั้นเด้อแฟนคลับส่งมาให้ปั้นเด้อนั่นน่ะ
หลังน้อยๆ
อืมไอ้มันก็น่ากินอยู่ว่ะ
ตาโตๆตัว ตาโต
กินเนี่ย บอกกินกุ๊บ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 
ตาโตๆ ปักจ้วงๆตัว
อุ้ยมันน่าแซ่บเหรอวะ
มาแล้ว
บ่กิน
บ่สน
เอาเหรอ
บ่มีแห้งบ่กิน
โอ้
กินเร็ว
ไอ้เมียวกันนะว่าไอ้เมียวกันนะ
เอาสิมาหนุ่มแมงให้หยังลูก
ดมหายัง
บักลาสิกินหยังอันนี้แมงเด้อลูก
นี่ของโต นี่
มันไปว่าซออิหยังเดี๋ยวผมโอ้
ของแท้ๆ เป๊ะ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 
โอ้ บักลาสิเอาปลาหมึกบ่ลูก
เป๊ะที่กินเอาลูก
เบิ่งให้มันดมปลาหมึก
บ่กินกินยังยัง
กินที่กิน
ท้องห้องบ่กินบ่กิน
ได้ไหม
เฮ้ย ที่คือปั้นไม่กินสักอย่าง
หนู
อืม ไปแล้วครับนี่ เจอกันใหม่คลิปหน้านั่น
สนใจแมง สนใจแมงครับ
เออ
อันนี้บ่ลูก
ออกมาแล้วว่าออกมาโตนะ บอกถ้าออกมาดอกสัทรมานมัน ปั้นสิกัดเด้นะ เอ้าเอ้า
ต้อง50 บาทเลย
บัตรแท้สนใจแม่งครับโอ้ยเท่าปั้นเคียงเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม
ต้องละ100 เลยต้อง 50 บาท สร้างมาขาย
พูน โอ้ เอาปั้นมักเฮ้ย ผู้ใดเขาต้มขนมให้ก็บ่กินเด้มีขนมอย่างนี้ล่ะเพิ่นกิน พูน โอ้ขนาดไข่เด้นี่ แต่เก่าสิบ่กินหยัง
บอก
โอ้ยเบิดแล้ว
มาอีกแม่ยังคมมาอีกแม่เพิ่นได้กินอยู่แมงครับเฮ้ยเพิ่นมักแมงครับมื้อนี้ เออ
เวลากินแซ่บแล้วบ่ลูก
เฮ้ยแมงทับทับมันเนี่ยมันออกมาเด้อปั้นมัน มาแมวเขียบแรงมาแม่แรงไว้ เอาไปซุ่มมันมันสุกไง
ซุ่มได้เอาไว้บ่
เอาเขาบอกมาอีกแล้ววางลงหมองเก่า เออ
ลวดลายเด้อ
ตาเผลอๆยังมาทายเพิ่นสิร้อยกินดอก
ลวดลายเด้อ
ทายกา เอาไปอีเปโลดเด้อสันนี่ไอ้เปโลด
ลูกนะ เอามันอ่อนๆตัวนี้ไง มันอ่อนๆตัวจะอายเลยเด้อ ที่เผลอๆไม่กินกรึบ
หมดไปก่อนจ้ะ ไปก่อนเลย หนีป่ามันแล้ว ไปก่อนเด้อ บ๊ายบาย บ๊ายบายแล้วคิดคือเดี๋ยวมันก็ลอยกินอีกนี่ เฮ้ยเฮ้ยสนใจแล้ว สนใจแล้ว มองหน้าแล้ว เฮ้ยอีเบลเก็บกินของมันมันโลดเด้อ เดี๋ยว